เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น Timeless นะคะเปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ 12 ราศีนะคะก็คือเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันต่อจากนี้นะคะถ้าท่านใดไม่อยากฟังตัวต้นคลิปสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้หรือกด time stamp ใต้ description นะคะก่อนอื่นต้องมีการเกริ่นอย่างเช่นเดิมนะคะว่ากิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าฉะนั้นมารับกำลังใจดีๆจากไพ่หรือไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรก็กิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนะคะสำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้ากิ่งฟ้าบอกเสมอไม่สามารถเปลี่ยนตัวตนตัวเองได้คือกิ่งฟ้าเป็นคนพูดแบบนี้มาตลอด 10 ปีในการทำคลิป YouTube นะคะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณใน YouTube นะคะกดเข้าไปแล้วก็กดไปตรง playback speed หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้ากด speed ให้เร็วขึ้นช้าลงได้หมดเลยแต่ถ้าคุณโอเคกับ normal speed หรือ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นให้ดูต่อเนื่องกันเพลินๆได้เลยนะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่า
สำหรับชาวราศีกุมเนาะโอเคเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องใหญ่สำคัญอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา 15 วันต่อจากนี้ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกนะคะอาจจะไม่ได้แบบทำนายทุก topic คือไพ่บอกยังไงก็ทำนายแบบนั้นนะคะเรามาเริ่มกัน Surrendered Wholeness Elevation Clear your energy Petro นะคะ Notice Isa โอเคต้องออกเสียง Isa อย่างนี้ด้วยนะ <laughs> Isa นะคะโอเคประมาณนั้นนะ Knight of Pentacles, Nine of Cups, Four of Swords, Two of Pentacles, Six of Swords, Judgment, Queen of Pentacles, Ace of Swords, The High Priestess โอเคเดี๋ยวขอเปิดไพ่ใบพิเศษ1ใบถ้วนนะคะ อ่ะขออนุญาตอ่านนะคะ ได้ไพ่แบบนี้นะคะ เป็นคำแนะนำนะคะ When the potion goes wrong, focus on fixing it, not blaming yourself นะคะ ถ้าในช่วงระยะเวลานี้หรือวันนี้หรือในช่วงเวลาอันใกล้นี้เนี่ยมันเกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่างอย่าตำหนิตัวเอง แต่หาทางออกอย่างใจเย็นนะคะ และพยายามเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วคุณจะผ่านพ้นสถานการณ์ไปได้ด้วยดีแน่นอนนะคะ ก็เหมือนพลังงานไพ่เนี่ยแหละบอกนะคะเนี่ยจริงๆไพ่จะบอกเลยนะว่าจากที่ผ่านมาหรือตอนนี้เรากำลังเผชิญหน้ากับคลื่นที่เป็นพายุโหมกระหน่ำเลยโอ้โหซัดแรงมากเลยค่ะอะไรเงี้ยตอนนี้จะเป็นยังไงคะกิ่งฟ้าพูดเลยว่ากำลังจะดีขึ้นมันเป็นลักษณะของคำว่าคลื่นตรงนั้นเนี่ยจะ สยบลงสงบลงนิ่งขึ้นนะคะและเป็นการหลุดพ้นจากอะไรที่มันไม่ใช่และมันไม่ดีนั่นเองนะคะแล้วไพ่ขึ้นว่าถ้าตอนนี้คุณกำลังแบบไฟท์กำลังต่อสู้กำลังบุกการลุยกับอะไรบางอย่างนะคะขอให้ทำต่อไปเพราะว่าการที่เราเพียรพยายามตั้งใจหรือกำลังแก้ไขปัญหาอะไรเดี๋ยวทุกอย่างจะคลายปมหรือคลี่คลายปัญหาตรงนั้นจะคลี่คลายไปอย่างแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวลใจไปนะคะแต่ขอให้คุณอย่าขี้เกียจเท่านั้นเองแต่ถ้าบางคนบอกว่าช่วงนี้ active มากมันแปลว่าอะไรหาเวลาพักผ่อนบ้าง life balance ตัวเองให้ดีหน่อยนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะบอกก็ทำอะไรก็ทำสุดโต่งเกินไปบางคนพักก็พักเกินไปอะไรเงี้ยคือมันเหมือนหาจุดตรงกลางในการ balance ตัวเองไม่เจอในช่วงระยะเวลานี้นะฉะนั้นก็ขอให้คุณเองหาจุดตรงกลางของตัวเองให้เจอนะคะไม่มากไม่น้อยเกินไปดีที่สุดนะคะ ถัดไปสิ่งที่กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าช่วงนี้ถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาอะไรที่เราต้องแก้ไขไม่ต้องกลัวนะกิ่งฟ้าพูดเร็วค่อยๆนะคะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการบุกการลุยอยู่หรือมันเป็นช่วงของการที่เรากำลังเหมือนเป็นหนึ่ง research กำลังค้นคว้ากำลังลองผิดลองถูก กำลัง เหมือนอยากรู้อยากเห็นอะเหมือนเป็นการเรียนรู้อะไรต่างๆอยู่นะคะฉะนั้นช่วงนี้ในเรื่องของสติปัญญาการเรียนรู้กำลัง up level ขึ้นไปเลยคุณจะมีความรู้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นจากประสบการณ์ที่คุณเผชิญหน้าอย่างแท้จริงนะคะไม่ว่าเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีที่เข้ามาหาตัวคุณกิ่งฟ้ามองว่าเป็นสิ่งดีเสมอคือประสบการณ์แต่ถ้าเป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นมันก็แปลว่าเป็นกำลังใจให้เราต่อไปแต่ถ้าเป็นสิ่งที่เราต้องแก้ไขต้องจัดการนั่นคือเพิ่มภูมิต้านทานให้กับชีวิตของคุณฉะนั้นอย่ามองอะไรที่มันเป็นแง่ร้ายแต่ก็ไม่ได้บอกให้มองโลกสวยนะคะอันนี้คือความเป็นจริงนะคะอยู่บนหลักความเป็นจริงอย่างมีสติละกันนะคะแต่ช่วงนี้ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่กิ่งฟ้าขอแค่เตือนละกันว่าคุณต้องวางแผนให้ดีอย่าคิดจะทำก็ทำเลยอย่าเอาตัวเองไปแขวนอยู่บนเส้นด้ายนะคะเหมือนพลังงานไพ่เขาเลยบอกว่าทุกอย่างต้องใช้เวลาคุณอยากประสบความสำเร็จอยากได้ดี คิดได้ค่ะอยากประสบความสำเร็จมาในวันพรุ่งนี้เลยแต่ถามว่าพรุ่งนี้เป็นไปไม่ได้ค่ะมันเหมือนต้องใช้ระยะเวลา ไม่ต้องรีบร้อนสั่งสมประสบการณ์หลักสัปดาห์หลักเดือนหลักปีไม่ว่ากันแต่สุดท้ายแล้วผลงานจะออกมาดีเหมือนเวลาเราแบบกำลังบิ้วอะไรบางอย่างเหมือนกำลังแบบสร้างอะไรบางอย่างคุณจะเอาสำเร็จภายในวันพรุ่งนี้มันเป็นไปไม่ได้ในบางอย่างนะคะอยากจะสร้างความยิ่งใหญ่อยากจะดีขึ้นอยากจะพัฒนาอยากจะปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นเนี่ยมันใช้เวลานะคะไพ่ก็เลยขึ้นว่า อย่าทำอะไรลวกๆอย่าทำอะไรอย่างใจร้อนอย่าทำอะไรโดยที่ยังไม่วางแผนหรือว่าเขียนในการวางแผนเลยอย่าหาทำนะคะนี่เขาเตือนมาชัดเจนมากๆบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นการต้องหยุดลงค่อยๆช้าลงแต่บางทีบางครั้งเนี่ยบางท่านอาจจะบอกว่ามีการหยุดพักบางโปรเจกต์แต่บางคนอาจจะบอกว่าเป็นการหยุดพักงานเพื่อไปเริ่มงานที่ใหม่หรือกำลังหางานใหม่อยู่ก็ได้แต่บางคนอาจจะบอกว่าการพักโปรเจกต์เดิมที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราและตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆก็เป็นได้แต่ช่วงนี้คุณต้องทำอะไรหลากหลายอย่างจับปลาหลายมือทำอะไรหลากหลายแบบนะคะมันอาจจะไม่ใช่แค่1หรือ2อาชีพหรืออาจจะมากกว่า2อาชีพก็เป็นได้มันเหมือนทำอะไรหลากหลายอย่างฉะนั้นขอให้คุณค่อยๆวางแผนดีๆบางคนบอกทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแต่บางคนใน1อาชีพทำหลากหลายด้านมากๆบางคนรับผิดชอบหลากหลายอย่างแต่บางคนอาจจะมีอาชีพหลักอาชีพเสริมนะคะมีอาชีพที่2 3 4ไม่ว่ากันดีทั้งหมดค่ะช่วงนี้มันเป็นช่วงของการที่ เราควรกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆนะคะแต่ก็ อย่าทำจนเหนื่อยมากเกินไปพอประมาณละกันนะคะแต่ช่วงนี้พลังงานของคุณมีการแสวงหามองหาสิ่งใหม่ๆนะคะการวางแผนทำสิ่งใหม่ๆและช่วงนี้ในเรื่องของวาจาวาทศิลป์การพูดการเจรจาการสื่อสารหรือแม้กระทั่งสื่อออนไลน์ของคุณเด่นมากๆเงินอาจจะมาจากการสื่อสารการเจรจาหรือพวกสื่อโซเชียลต่างๆก็เป็นได้บางท่านอาจจะแปลว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคก็ดีนะคะช่วงนี้ดีหรือทำเกี่ยวกับเรื่องพวกเกษตรกรรมพืชสวนไร่นาอสังหาต่างๆนะคะค่อนข้างโอเคแต่ช่วงนี้มันเป็นดวงของการแบบเริ่มต้นเป็นหนึ่งการเกิดใหม่การเริ่มต้นใหม่หรือการตัดริบบิ้นการทำอะไรใหม่ๆก็เป็นได้หรือการเปิดตัวเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะแต่ช่วงนี้จะบอกเลยว่าความรักของคุณจริงๆพลังงานไพ่ถ้าไม่ได้ขึ้นมากิ่งฟ้าจะไม่พูดแต่เนี่ยขึ้นมาในเรื่องของความรักได้ด้วยว่าถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยหรือคุณเองอาจจะไปพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งก็ได้สำหรับคนโสดแต่มันก็จะมีคำเตือนสำหรับคนที่มีคู่ถ้าคุณมั่นใจกับความรักของคุณเป็นเรื่องที่ดีค่ะคือถ้าเราแบบไว้ใจซึ่งกันและกันปัญหาไม่เกิดแต่ถ้าเรามีตังหงิดตังหงิดใจอยู่แล้วว่าเอ๊ะแต่ไม่ใช่ว่าให้เราระแวงไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่ถ้ามันมีแบบเขาเรียกว่ามีเชื้อมาอยู่แล้วอ่ะไม่ว่าเราหรือเขาเนี่ยถ้ามีการผิดศีลธรรมเรื่องความรักคือมีการนอกใจมีเชิงชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะมีปัญหาตามมานะคะไม่จบไม่สิ้นด้วยต้องระวังเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าการจับปลาหลายมือในเรื่องงานไม่ว่ากันแต่จับปลาหลายมือในเรื่องความรักไม่ควรแต่ถ้าเราโสดแล้วเจอคนโสดอะไรเงี้ยหรือเรารักที่กำลังเลือกอยู่โสดไม่เป็นไรแต่ถ้าเรามีคู่แล้วยังจะแบบคุยเชิงชู้สาวกับหลากหลายคนอันนี้ ขอโทษนะโคตรไม่เห็นด้วยเลยนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นดวงของคุณจะดิ่งลงทันทีและปัญหาจะเกิดไม่จบไม่สิ้นนะคะอันนี้เป็นคำเตือนนะแต่ถ้าเรารักกันดีปัญหาไม่เกิดค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ จะบอกว่าในเรื่องเงินเรื่องทองจริงๆช่วงนี้บางคนอาจจะมีนารีอุปถัมภ์หรือมีคนมาช่วยเหลือในเรื่องการเงินหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าได้ลูกค้ารายใหญ่ก็เป็นได้นะคะหรือว่าช่วงนี้การเงินของคุณอาจจะมาจากการที่เราลงมือทำหรือเป็นอีกอาชีพหนึ่งก็เป็นได้นะคะ แล้วไพ่ขึ้นเทวดาชุมนุมถ้าเราหมั่นกระทำในสิ่งที่ดีหมั่นสวดมนต์หมั่นนั่งสมาธิการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description เสมอเสริมพระคาถาเงินล้าน9ถึง30จบต่อวันได้แต่กิ่งฟ้าให้การนั่งสมาธิอันดับหนึ่งนั่งสมาธินะคะวันละ 5-7 นาทีจะดีมากๆสำหรับ ชาวราศีกุมเนาะดีมากๆเลย แล้วก็หมั่นแผ่เมตตากรวดน้ำเป็นประจำสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆทุกคนมีหมดค่ะแต่ถ้าใครกระทำในสิ่งที่ดีหมั่นทำในสิ่งที่ดีกิ่งฟ้าเชื่อว่าเทวดานางฟ้าจะคุ้มครองคุณดีทำให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งอันเป็นมงคลอะไรที่มันเป็นสิ่งอัปมงคลหรือสิ่งที่มันไม่ดีจะฟาดเคราะห์และหลุดพ้นจากเราไปนะคะเหมือนเนี่ยดังพลังงานไพ่ที่หลุดพ้นโอแปลกนะของคุณนี่ขึ้นทั้งเทวดาชุมนุมและผู้คุ้มครองเหมือนเทวดาประจำตัวเลยเนี่ยขึ้นแต่อะไรที่เป็นมงคลทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราทำในสิ่งที่ดีชีวิตของคุณจะง่ายๆสบายๆราบรื่นราบเรียบอะไรที่มันเป็นปัญหาจะปลดล็อกทันทีและหลุดพ้นทันทีนะคะถ้าจะทำบุญอะไรแนะนำในช่วงนี้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายอย่างเช่นโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์บริจาคเลือดเองนะคะหรือไม่เช่นนั้นทำบุญอะไรที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวก การสร้างหรือบูรณะเมรุเผาศพหรือว่าทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องพวกอุปกรณ์การแพทย์ หรือผู้ป่วยติดเตียงนำสิ่งของไปบริจาคก็ได้ให้กับผู้ป่วยติดเตียงก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะเห็นไหมบริจาคเลือดได้ด้วยช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันมีความพันธะผูกพันกลับเข้ามาบางคนอาจจะบอกว่ามีคนเดิมคนเก่าๆกลับมาพูดคุยได้กลับไปเจอเพื่อนได้กลับไป reunion กลับไปทำงานสายงานเดิมมีบางสิ่งบางอย่างเดิมๆอาจจะกลับคืนมาหาในชีวิตของคุณในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้แปลกดวงของคุณเนี่ยเขาพูดซ้ำจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะพูดซ้ำแต่เหมือนไพ่ตะโกนซ้ำๆว่าช่วงนี้วาจาวาทศิลป์ถ้าคุณพูดดีจะเป็นความสิริมงคลต่อปากคุณทำให้คุณพูดอะไรคนเชื่อฟังคุณโน้มน้าวจิตใจคนได้เก่งได้เงินได้ทองจากการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นพูดพิมพ์โพสต์แชทคุยทุกชนิดเลยดีสุดๆเลยเนี่ยเสน่ห์ทางวาจาคือแรงมากๆใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับ ชาวราศีนี้ก็คือการบริหารจัดการช่วงนี้เงินของคุณเนี่ยเข้ามาหลากหลายทางหลากหลายมือบริหารจัดการให้เป็นแต่ช่วงนี้กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณบริหารจัดการทุกๆอย่างได้ดีแต่งานมันวิ่งเข้าชนเยอะงานลาดงานหลวงหรือว่าชีวิตส่วนตัวมีอะไรหลากหลายอย่างที่ต้องทำจริงๆฉะนั้นขอให้คุณค่อยๆวางแผนค่อยๆทำดีๆแล้วการสุดท้ายแล้วจะออกมาดีอย่างแน่นอนว่าไพ่ขึ้นดีมากไพ่ขึ้นความสำเร็จนะคะแต่ในเวลาเดียวกันถ้าเราขี้เกียจเราเองแบบว่าทำทุกอย่างสเปะสปะไม่วางแผนดีๆมันก็จะอีลุงตุงนางนะมันเกิดจากใครจากตัวคุณเองนะคะฉะนั้นขอให้ค่อยวางแผนไม่ต้องรีบร้อนเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะคะกิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมภ์พบเจอแต่สิ่งดีๆอะไรที่มันไม่ดีมีเหตุออกไปตามพลังงานไพ่นะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนกันหรือพี่ให้กดไลค์กด subscribe กดดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตและสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะสวัสดีค่ะ